เอาเฮียนก่อน
สิเข้าโรงเรียนแหละ
เอาเฮียนย้อนยุคก่อน โอ้เนาะคิดฮอดนี่เนาะตอนนี้เนาะ
ใส่เสื้อขาวนี่แม่นเข้าโรงเรียนเลยติ เบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้ยยังนักกว่าเก่า
เพะแท้ <laughs>
สิประมาณนี้แหละข่อยตะกี้เฮียนข่อย
เออ ต้องติดคออีกด้วยเนาะ
เออ
เรียบร้อยแล้วอาจารย์ตะกี้นะ
ทำ ทำเบิ่งอันนี้เป็นแคบดำๆนะแม่นโลดของเสื้อข่อยตะกี้
<laughs> คือไม่ได้ซักแค่นี่ ไม่ได้ซักก็
บ่ได้ซัก
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา อยู่วัดเด้อเนาะมาถ่ายสำมะโนครัวพี่น้องเอ้ยหรือว่าลงทะเบียน
คืออยู่เนาะ คืออยู่คืออยู่
บ้านทะเบียนเฮือนนั่นแหละเนาะ ก็เลยพากันมาถ่ายรูป ติดปึ้มสำมะโนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดใหม่เพิ่นโละใหม่เลยเนาะ
เออ
กราบทักทายสบายดีเด้อ <laughs> ก่อนสิไปไทยเนาะ
อ๋อเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย เนาะ เสื้อจนเสื้อขาวจะเป็นเสื้อเด้
<laughs>
เนาะ คอจะเป็นสีเพชร
มาลงทะเบียนใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิโละ
แม่น
เบิ่งฮะ จากเล่มเก่าเป็นสีนี้บัดเล่มใหม่เป็นสีครีมบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นออกใหม่
ออกใหม่เพิ่นก็เลยให้เล่มเก่าเนี่ยมา
อากเฮ็ด
ถ่ายทอดใหม่
อากเฮ็ดห้าหกเดือนนี้เลยอันนี้ก็ได้
หากเฮ็ดช่วงไปศรีสะเกษนั่นเด้
เนาะ
แล้วล่ะบ่เฮาถ่ายยังถ่ายรูปบ่
เมื่อแล้วบ่แล้วเลยเนาะ
อืมอ้าวพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเมื่อแล้วบัดนี้ ลุงจอยได้แล้วบ่ลุงจอยนะ
ยังบ่แล้ว
อ่าเจ้าแยกเลยบ่เจ้านะ
โอ้ยออกใหม่เลย
ป้าแยกออกจากสัมมนูเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดออกใหม่เลยมันก็หึงแล้วว่ะ
จาก ครัวใหญ่
อันนี้เฮามีหัวมันแล้วเพิ่นว่าง่าย
แมนเพราะว่าเฮามี
ปกติก็ใช้เวลาโดนเติบ
อืม ไปเสมอก็ได้ตา ตา ตา
ไปนะแม่
สบายดี สบายดีก่อนค่ะจะกินขนมนะ
สบายดี
โดยได้มาเอาขนมน้องเชอเด้อ น้องเชอเมื่อก่อนเด้อเดี๋ยวมาส่ง เมื่อส่งหน้าจันไปไทยก่อนเด้อ ไปพี่น้องเลยเมื่อบัด นะ ผู้ยังบ่แล้วก็รอคิวต่อไปพี่น้องเลยเนาะผู้แล้วแล้วก็เมื่อถ้าจักมือใดแล้วเอกสารเพิ่นออกมาให้เฮาบัดนี้เนาะ อึ๊บ ชิบ อ่า มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเนาะ เต็มกันอื้ออยู่วัดพุ่นแหละมื้อนี้ ผู้ทางนี้ก็มาฮอดก็บ่ได้เว้าหลายเรื่อง <laughs>
ได้ใบบุกหลังให้พ่อเลยเด้ ได้
ยัดยัดยัดอย่างเดียว
มอบพินัยกรรมให้แล้ว
มอบพินัยกรรมให้ได้บ่ พี่น้องเลย ไปเก้าเนาะนี่เอามาใส่งานก่อน ถ้ารอเล่มใหม่ออก ครอบครัวมีสามคนพ่อแม่ลูก
แม่มันตู้บ่ได้
เฮ้ยมันเป็นยังคือบ่ได้ลูกอะ
มันตู้บ่ได้
มันแน่นพ่อพระเจ้าพระจันทร์ไปลายดินี่กะว่าสิอยู่จักเดือนเด้นี่เนาะเชอ อือเสือตัวใหญ่แท้นี่ ให้พระจันทร์มาพับดู
โอ้ย
ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้จักมือจักเว้นเนาะ ไปมันรถบ่เตียงบ่
โอ้
อืมมานั่งพี่อ่ะฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อ่า
น้องเชอสบายดีนะดก
สบายดี
พ่อจันทร์สิไปไสนี่คือเก็บกระเป๋าใหญ่แท้
แต่ตอนนี้พอสิใส่นี่นะ
ไปไสลูก
พอเข้าในก็ยา
พ่อจันทร์ไปไสนี่
ปัก
พักพัก พับ
มาจะกินได้แล้ว
พ่อจันทร์สิไปเบิ่งอีลาพ่อยาวไปจักกันนี่บ่
เอา
อ่าสวยดีแล้วพี่น้องเอ้ยสิบโมงปลายแล้ว สิบโมงครึ่งพอดี
อืมได้แล้วครับ
จักเป็นได้ใดแต่ละคนกะ
ได้แล้ว
กินข้าวบ่กินแม่น่ะแม่นัดย่อออกมาโดยพอดีเพิ่นสิฮีดเพิ่นสิฮีดลุกไปเพิ่นน่ะ
นี่แหละ
พุบพุบปากเหมือนกัน
เอา
เก็บกระเป๋าเสื้อผ้า ยังก็ ฟาดขึ้นใส่บา <laughs>
อืม
เย่ไปใช้ไปน้ำพ่อจันบ่ ไปบ่ บ่ไป
ไปจากที่ไทยน้อย
ไปเหนือแล้วโอ้ยบ่ได้จักเลยว่าไปเหนือไปใต้
ไปไทยไปไทยได้ดูกัน
พ่อจันไปไทยไปซื้อโดนัทให้ดินนี่จักอะไรบ่
เขียนจบจบจบที่นะ
อบอบว่ะเห็นบ่เอามาผัดเผ็ดให้พ่อจันกินเลย
ย่านเสียงกบเลย
เพิ่นย้อนเสียงกบ
ต้องเจอย่านเสียงกบ
กินแม่ข่าวนะไม่ได้ย่อมาพอดีเพิ่นประกาศให้ลงไปเฮ็ดสมโนก็เลยพากันฮุบลงไปก่อน
ครับ
เอ้า
แต่บางนี่แต่
ลุงบุญไปก่อนน่ะ
อืม อ่ะมา
<coughs> ขนม เอ้ากินมันยังลงมาพี่
อ่ากินข้าวก่อนซะกว่านี้
ข้าวตาดำเช้านี่
จริงจริง
<laughs> นั่งน้องนั่งน้องโดดนั่งน้อง
ซื้อข้าวผัดให้แต่ลำแต่ขึ้นนี่
โดยมาอุ่น
อืม
เอาซอสมาให้พ่อจานหน่อยดิ น่ะดินซอสดิ อ่า อ่า ไม่ได้เมารถตู้ได้รอบนี้เนาะ
บ่ นั่งรถบ่เตียงไป
อืม
แต่ว่าเขาว่าบุญสารวันกับ อาบุญแม่ป้าว่าอยากไปน้ำเขาว่ายาว
เอ้า เอาบุญตาแล้วก็ออกไปแต่แค่นี้เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เพิ่นว่าสิ เพิ่นว่าสิ นั่งรถสายทางไปน้ำหลังบ่
อืมน้ำลังนี่คือภายในมือเดียวกันบ่คือตามลังไป
แม่ตามหลังกันไปนะ
เออ เออ นี่เด้ ก็เลยไปคนละขั้นที่ไปข้ามไปรถโดยสารไปฮอดมุกนี้เนาะ
ลง โดย
ไอ้ไปฮอดท่าด้านนี้แล้วก็ไปขึ้นรถอยู่มุก
อันนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วพี่น้อง
อ้าวขนม สิบโมงครึ่งนะ แท็กซี่นั่นแหละแล่นเวียกอยู่พี่น้องเลยทางนี้กะ เวียกอะไร บ่อยากให้พ่ออาจารย์ไปก่อนเฮ็ดก็ย่านว่าเพิ่นนั่นหยุดเพิ่นเฮ็ดในภายในสองสามมื้อนี่หั้นนะ ย่านว่ามัน เพื่อเจ้าสิมาย่านเฮาไปเฮ็ดใหม่อยู่เขตพุ่นมันโดน เฮ็ดอยู่บ้านเฮาคันนี้เพิ่นมาเฮ็ดเองเจ้าหน้าที่เพิ่นลงมาเฮ็ดเอง
ลงมาเฮ็ดแบบนี้ใครอยู่พี่น้อง
มันง่ายเนาะคนเฒ่าคนโอจะได้ต้องไป
บ้านเฮาจัง ที่มีใบกกดังเนี่ยเนาะ
บางคนก็อยู่ไทยก็ยังบ่ได้เข้าสัมมโนก็มีพี่น้องเอ้ย
อืม
สัมมโนนี่คือมันหยังทะเบียนบ้าน
อ่าทะเบียน
เข้าทะเบียนบ่ แม่นบ่ใครว่าถูกบ่เข้าใจถูกบ่
ทะเบียน
แบบว่าคืออยู่บ้านคืออยู่ไทยกันแบบลงทะเบียน ลงทะเบียนในครอบครัวเนี่ยเนาะคือกันเนี่ยเนาะ แต่ว่าเพื่อนนึงมีจักคนจักคนสินะ
อยู่ไทยนี่เอิ้น
ก็คือบัตรประชาชนนั่นแหละเนาะ
เอิ้นบัตรหยังก่อเนาะ
ลงสิแม่นว่าลงทะเบียน
มีชื่อของเพิ่นอยู่เอิ้นเนาะ
อ่า
ฝั่งไทยแต่เฮาบ่ฮู้พี่น้อง
เที่ยวเด้อลูกเที่ยวเด้อ
ฮู้ก็
มาทาก็
บ้านเฮาเอิ้นสำมะโนเนาะ อยู่พุ่นน่าสิเอิ้น
จักเอิ้นหยังเว้าบ่ถูกพี่น้องเอ้ย
บัตร
ไปว่าช่องสิแม่นทะเบียนบ้านข่อยว่า <laughs> แต่ว่าลงไว้แหละ คือเฮานี่คือกันนี่ทะเบียนบ้านก็มีคือกันแหละมาพอมาได้ใบอันนี้แหละ ทะเบียนบ้านทะเบียนคนนั่นแหละ เวลาเฮาสิไปใช้ธุรกรรมอื่นหรือว่าธุระหยังนี่ก็ต้องเอาใบนี้ไปพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮาบ่มีบัตรประจำตัวนะเนาะแต่ถ้าคนมีบัตรประจำตัวแล้วก็ เอาบัตรประจำตัวไป เอากินกินกินค่ะมันแล้ว เชื่อกินแม่ข้าวดู มาบุญก็ยังบ่ขึ้นมาเอาบุญ เดี๋ยวลงไปเฮ็ดจำนงกันจ้ะ
กินต่อ
อืมกินข้าวดีกว่าไปเด้อไปลุงเด้อ กินข้าวผัดน้ำดินเด้อ ส่งบ่าวจันไปไทย
อืมจริง
เก่งแท้นี่ ยังฮะ
บ่กุ้งบ่
เดี๋ยวจะไปรับน้องหน้าพอดีเนาะสวยได้เพื่อจะได้เดินทางกับค่ำเพื่อพี่น้องล่ะ
ครับก็
อืม
มันจะได้ข้ามมาอย่างเนาะ
เก่งจำนะดิน
เพื่อจะได้ออกจากบ้านเนาะมันก็รายเวียกรายงาน
อยากจำนะ
พอจันไปโดนได้ บอกเพิ่นแน่
ตาม
เมื่อนั้นก็ไปใช้พอจันคือไปบ่บายบายลิ้นไปสั่งสิได้มือไปเหนือได้ <coughs> บอกพอจันบายบายให้เรียบร้อยเด้อ บัดรับไปแล้วก็บ่บายบายมาได้ อันนี้แม่ บอกกิน บอกให้พระจันทร์ไปอัน Happy Birthday อยู่พุ่นเด้ออีกสามสี่มื้อ พอวันเกิดเลยพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวให้น้องเชอเดี๋ยวให้น้องเชอเป่าเค้กให้อยู่บ้านเชอบอกแล้วเด้อกินที่เค้กอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวให้พระจันทร์เป่าน้ำโทรศัพท์เนาะ ดินชื่อเค้กมาให้บ่เขียนชื่อว่าในใด
ร้อย ไปใช่
โดยได้บ่ เข้าโรงเรียนบ่ ไปว่าไปเข้าโรงเรียน ไปมื้อใด ฮะ ไปว่าจะไปช่วงนี่ หายันหายอยู่นี่ <laughs> ไปเยี่ยมฟังไทยน้ำปลาลุงปลาลุงหมดไป ปลาลุงฝากนี่เด
อย่าแล้วพี่น้อง้รอบนี้กลับบ่ได้นั่นแหละ
อ
บ่ได้จัดทำเนาะ ไม่ใช่บังเกิดอยู่เป็นหยัง ไว้ปีหน้าปีไหนก็เนี่ย
บ่เป็นหยังดอก พอดีเลยพ่อแม่ก็บ่ได้จัดพ่อก็บ่ได้จัดลูกก็บ่จัดเด้อปีนี้เด้อน้องเชื่อเป่าเค้กให้แม่แม่ใช่เป่าเค้กกี่ซื้อเด้อปีนี้เด้อบ่จัดเด้อ บ่มีแนวกินให้หมู่กินนะ <laughs> ซึกอันนั้นบ่ซะหาแกงหน่อไม้ว่าซะเนาะหมอใหญ่หมอรัดเลย มันเกิดน้องเชื่อแกงหน่อไม้เด้อสิวะ เอิ้นหมู่เป่าเค้กบัด บ่เฮ็ดดอกน้องเชื่อกะฝนตกฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยเนาะคือเรือนน้องเปียวมื้อนั้นแหละดูบ่เสียงน่ะ
อืม
ฝนตกกระนำลงมาไผก็บ่ได้ไปข้อยก็ไปย้อนหลังให้เล่ามือมือถัดมาพี่ น้องเชื่อคือกันนั่นแหละ พอจางก็ไปเป่าเค้กญี่ปุ่น ครบจะขวบแล้วก็ สามสิบเอ็ดขวบแหละ
ชีวิต
<laughs> คือเด็กน้อยได้เจอ สามสิบเอ็ดขวบ <laughs> เอ้ย กินเนาะ กินข้าวอยู่บ่ กินพัดลมมัน
ใจ
คาย ถ่ายรูปแม่กับลูกเมื่อกี้นะมันแม่กับพ่อเนาะลูกไม่ได้ถ่าย ลูกไม่ได้ถ่ายน้องเธอได้ถ่ายรูปบ่ลูก ไปเด้อน้องเด้อ ได้ถ่ายอยู่บ่รูปน่ะ มันคิดว่าเป็นผู้ชายเลย นี่น้องเจอ
โอ้ได้ฮะ โอ้
มัมเก่งอยู่ดีนี่กินข้าว
แต่พักบ้าง
อ่าก็เฮ็ดได้หกเดือนเนาะถ้าว่าเราอดใจรอหน่อยหนึงก็บ่ต้องเสียเงิน ตักตักตักล้านน้อยกัน สองล้าน ล้านปลายวะ ประมาณสองพันเนาะ ประมาณสองพัน
นี่ก็
ตาย
แสน
อ่านให้ยัง
สองแสน
มา บ่มามาพี่ไม่ใช่มา อันนี้นะ เสียใครยัง
เป็นเงินกัน
บ่แม่นเสียใครน้องไม่ได้บ่
บ่
ยังไงมา
เกี่ยวกัน
อันนี้จังว่าข้อยกำลังคิดว่าบ่เกี่ยวกันก็คือสิเสียนะ วนไปวนมาอย่าถูกทำทางอยู่นี่เอาเอาเอาอันนี้อ่ะ
สาม
สามร้อยบาทบ่นี่นะ แต่ว่า ไผออกเพื่อนออกซ่าน ก็แยกแยกออกไปเลยจากครอบครัวใหญ่เนาะเพราะว่าเห็นทางประตูเราก็แยกออกเป็นของเราเองพี่น้องเอ้ย ตะกี้เราก็สิอยู่เฮือนใหญ่ในของประตูพุ่นแหละ อันนี้เราก็เลยสิ แยกออกมาเป็นครอบครัวของเราคือเฮานี่แหละเนาะตะกี้เฮาก็อยู่ในเฮือนใหญ่ แต่พากันมาแยกออกมาเป็นส่วนตัว เป็นแบบนี้ได้บ้านเฮาน่ะระบบบ้านเฮา ต่อไปนี่เพิ่นว่าเฮ็ดจังซั่นหน้าที่สาม
เอามันก็แจ้ง
แต่ละปีแต่ละเดือนได้ติ
เขาคนออก คนอยู่คนใหม่คนเก่า
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แจ้งครับอีนี่คนที่สี่แม่นบ่ มีบ่ <laughs> ยังบ่เพิ่น
เอาบ่น้องเอาบ่
พ่อจันถามมาบ่น้องโอ้ยพ่อจันไปบ่อยไปนี่บ่ได้น้องดอก <laughs> แต่ให้ไปลุงเมืองในตัวได้ดินน่ะ
แต่ก็ว่าใช้ดินนั่น ใหญ่ ในรูป
เห็นตัวจริงน้อยๆได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นที่เคยเห็นในโทรศัพท์แล้วมาเห็นตัวจริงใช่ไหม
เดี๋ยวเบิ่งหน้าก็ซ้ำกันกับแม่ ขาดเพื่อน
มันสิขาดนะมาพี่มา เอาพี่มือเปื้อนเลย
เพื่อนเพื่อน
ชิมใช้ลิ้นแล้วนะตัวเองไม่ได้ลงเพราะตัวเอง
นี่จ้ะ
เออก็ใส่เสื้อสีขาวเลยไม่ได้แล้วดินแบบเฮียนี่ก็ต้องใส่เสื้อสีขาว ใส่นั่นไม่รัดซื้อให้บ้านไปซื้อเนี่ยนะ ไม่รัดซื้อให้นะนั่นนะ
เอาไว้เลย
โมเมนปืนแล้วอันกอไก่กอไข่อันนั้นแล้ววันทูที่แล้ว เดี๋ยวมาเฮียนนะแม่
ไม่เกิดขาดเว้นมาฟอง
ประตูนั่นติ
ตู้นั่น โอ้มนจนปวกกินจน
เพิ่นหาเพิ่นให้โดนนะปะให้โดนใส่งานเรื่อยเวลาไปห้องหมอเนาะไปห้องหมอเฮาก็ต้องใส่นี่พี่น้องไว้ ของน้องนาเพิ่นได้หรือบ่นี่นะ
ได้แล้ว
เวลาไปห้องหมอถ้าเฮาได้นี่ก็ค่าใช้จ่ายคือสิลดลง จากจากที่เฮาบ่มีนะ แต่ก็อยู่ที่กับพืชกับยาเพิ่นพร้อมเนาะ มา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  ได้ไรบัดนี้ถามบ่เตียงมารับบ่คือเจ้าสิไปเฮือนบ่เตียง
อะไรเนี่ย
มันบ่ตื่นบ่สิบโมงได้ สิบโมงปลาย
ไปก่อนไปก่อน
เลยเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย หมุมอ้ายคำพันคือเก่าจักไปจวดไปเลยไปพร้อมกันหลายคนเลย
เอาธรรมานั่นก็ พากันข้ามไปใช้นี่แหละหานั่งรถให้ แต่เออ นั่นน่ะไอ้คำพันเราไปแล้วนอนนั่ง
เราต้องนอนนั่นเนาะเราต้องนอนถ่าเนาะ
เออ น้ำนอนน้ำ
อยู่นอนนำ เบิ่งเอาแน่เนาะประหยัดอันใดก็เอานั่นเพราะว่าประหยัดมันก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายของน้องหน้าเพิ่นอยู่แล้ว ยากบ่ดอก นั่งท่าจ้ะ ออกมาจะนั่งท่า
อ่าเดี๋ยวสิถามหมู่ก่อน
โดยโทรโทรอ่ะ ขอในบ่ อ่ะให้พ่อจันลองโทรถามหมู่กันจ้ะ ติดจังใดกันพี่น้องเลย อืม ตาดำได้จึงไปเนาะเอา ขาคอเด้อ กินได้ป่ะข้าวมันกินได้ไหมลูก กินได้ไหม เอามาพาชีนะทางหลัง ข้าวผัดตาดำกินข้าวผัด อืม ไปว่าแอมพอจันซื้อโดนัท ไปกินโดนัทเอาบ่รอบนี้เอาบ่ กัดเด้อย่ำเด้อ
นี่ยัง
เบื่อโดนัทได้สองรอบแล้วเนาะดิเนาะพอแล้วเนาะ
ยัด ยับ
สีดำบ่ สียังค่ะ
ที่จม
แมนบ่สีชมมันนี่นะ ตัวนี้ใช่สียัง
ที่จมไม่แต่ง
สีชมบ่นี่นะบางใหม่ดู สียัง
ที่จม
สีเหลืองแมนบ่ สียังตัวนี้ โอ้ยสั่งเด้
ที่กันจ้า
เอาเอาไปไว้ได้นี่
ยังจ้า
เฮ็ดคิดเด้ สี สีเขียว
ป้า จิปู
แน่เก่งอยู่สานี่เนาะ กินหลายเด้อแขวแมงเด้อปลาดุงมาต้องให้น้องเชื้อแปลงแขวซุมื้อว่ะ ตอนเช้าซุมื้อเพิ่นน่ะเพิ่นแปลงเช้าแรงนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขาดเนาะ
ยังไง ยังไง
สีดำ เพิ่นแปลงตอนเช้าตอนแรงบ่เคยขาดดอกหักแต่ว่าเพิ่นอาจจะเป็นเพราะว่ากินขนมนมเนยนี่แหละมันก็เลยฟันแมง อืมมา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 ไปไปไปลาไปลงกันนิดนิด สบายดีก่อนจังไป สบายดีเด้อ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าฟังเบิ่งทีมงานเพิ่นสิไปจักคนหรือสิไปแนวใดกันแน่มื้อนี้คือมิดจีดีอยู่
เออ ยังบ่เห็นเพิ่นตีงหยังเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ ยังบ่เห็นตีงหยังเลยไปไปไปถ่ายรุ่นถ่ายชมกันต่อไปส่งพระจันทร์ไปไทยมื้อนี้ หากจักสิไปได้ใดแหละยังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เดี๋ยว ทางบ่เตียงเพิ่นตื่นมาแล้วเดี๋ยว
เอา
ต้องโทรถามเพิ่นเนาะ คือสิได้ไปแล้วว่าเตียงบ่มี
โดย
บ่จันเรื่องรถเรานี่เนาะ
กับ ครัวเพิ่นบ่
แม่กับน้องนากับผัว
อืม ทางหลังสามติ
เออ
ไปไปสาพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นถ้าชมน้ำกันฝากเป็นกำลังใจน้ำกันเด้อโดยโดยโดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ถามเพิ่นก่อนเดี๋ยวถามหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเนาะสบายดี
ไปแล้วน้องเชื่อมาพี่มากวบอาหารพี่ไปไปไป ปลูกพี่น้องเลยเห็ดยังไงโมเมนต์น่ากลัวไปเพิ่นสินานไงบัดนี้เอ้า มึงเนี่ยเป็นเตาเลย ไปแม่ จ้า เอ้าตำรวจมาบ้านนี้ ตำรวจมาได้อยู่วัดหั่นน่ะ มาแม่ มาแม่สิกลัวพวกเขาไว้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม